ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำใส่ไหนาครับพี่น้อง <laughs> น้ำน้ำ
น้ำย่างเล็กเลย
ลูกขึ้นบ้างนะ
น้ำมันย่างเล็กเลย
น้ำบอกย่างเลยกันว่าหือ
เต็มป้าเขาพอดี เพีย
อืม ปั๊มจุ่มครับ
เขาว่าเมืองอีสานแรงให้จูงแขนมาเบิ้งดิสูบน้ำมันสูมือแรงบ่
เออ สูบน้ำหมดซุมือ
โอ้โทษโทษโทษ
เอาเอา
โอ้ สั้นนมโพดเหลือเกิน
พื้นที่สาอันนี้มีหนึ่งไร่ติมันมารวมฟัง
เสร็จแล้ว
โอ้ อันนี้สู สูบใส่จนน่ะเขาสิตั้งท้องแล้วฝนบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย แล้งคัก ทางอื่นก็ท่วมจนจนอยู่ เอ้า
หาสายสั้นๆเนาะ
อันแม่นอัน ย้วนห้วยวะนี่
ฮะ
แม่นอันอยู่ห้วยวะนี่
บ่ ยุคหวยมันนั่น
โซลาร์เซลล์
มันมัน
คนละอันติ
แม่นคนละอัน คนละปั๊ม
มันบ่ไหลเด้
มันอะไรแล้วมันเอามาบ้านอยู่น่ะ
ถอดมาแล้วเด้
ถอดมาแล้วติ
สงสัยว่ามันนั่นเมิดวะ
ถ่านติ
แปลงท่านเมิดวะ
อืม
จะไปเปลี่ยนใส่ไว้อยู่
นี่ครับ
มันก็ได้น้ำอยู่ด้วยล่ะ น้ำหมกไหลหนึ่ง
อันนี้สิดันให้พ้นอีก
หัวสูบลงมันทั่วทั่วไฮแล้วนี่แหละไฮเดียวนะ
ให้ใกล้ๆเนี่ย
ข้าวเหนียวไฮเดียวให้เนี่ย
โอ
ที่เหลือเรียบ้ร้อยหมดแล้วหว่านปุ๋ยแล้ว
วันวันรับรวงแล้ว
เรียบร้อย
เมื่อวานน่ะนะ
แมน
ได้ไอ้ไอ้หนองไอ้หนองก็ไว้ว่าไอ้หนองก็วันซอยเตี๋ย
บัวคือลูกเมฆ
เตี๋ย
สายไฟอยู่ไสมัน
เห็นคือทางยังก็จังไอ้หนอง
เป้า
อันนี้เป็นปั๊มปั๊มไฟฟ้าบ่นี่
ใช่แล้ว
อืม นะครับ วันนี้เราจะมา ทำอีสานให้มีน้ำนะครับ <laughs> อีสานแล้ง เราสามารถเติมน้ำได้นะครับ แต่ตะ น้ำนี่ <laughs> เบิ่งทรงก็สิบ่ฮอดเที่ยงคืนดอก ฮะฮอดบ่
มันออกตัว
ฮะ
ถ้าสูบมันมือนี่มันก็เข้ามาก็ออกมาซ้ำนี่แหละ
น้ำอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยก็สิซึมจากให้นายแล้วเบิ่งทรง
ก็ดีแล้วล่ะ มันว่า
เออ
มันก็ดีกว่าพวกมีน้ำใส่
แก้ว
มันก็ได้สูบซะสั่งเลยจ้ะทัวสุไฮอยู่
อืม
แต่มันกลมหรือมันตั้งท้อง
อืม ไปนี่เสียบปลั๊ก นี่
ปักว่าท่านมี
นี่
ปักก็ พักก่อนครับพักก่อน